สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องArmchar Official อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้น้องอาร์มจะมาเก็บฝรั่งในสวนของน้องอาร์มนะครับ นี่คนเก็บอยู่นี่ดูลูกสิครับน้องๆเดี๋ยวแม่ดูลูกก่อนครับ
มีเสียด้วย
ดูนะ นี่ครับ
เอานี่มาดู
ใครสนใจฝรั่งก็ทักมาได้นะครับ สวยมาก อย่างนิดนึงนะนี่บางไม่ค่อย พองเท่าไหร่ทีครับ
นี่
ดูดิโอ้โห
ฝีมือคุณพ่อ
คุณพ่อครับสุดยอดอะ
นี่3ลูกเลย
สามลูกเลยสุดยอดอะน้องๆดูดิ เราก็ได้กินนะครับนี่ดูดิ เพราะว่าพ่อทำไว้ปลูกไว้
เยอะเลยนั่นน่ะ
เยอะแยะเลย นี่ก็ ห่อนะครับพ่อแกใช้ที่ห่อแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่ห่อแบบนี้แล้วก็เราแบบว่าเราดึงได้เลยนึกออกไหมพอเราครอบลูกแล้วก็เราดึงเลย มันง่ายกว่านะดีกว่าถุงแบบนี้นะ ถุงแบบนี้บางทีแมงเจาะอะไรบ้างนะแต่นุก็มันมีหมดอายุเหมือนกันนะนี่หมดอายุเหมือนกันเมื่อกี้ได้มาอันนึง ขาดหมดเลย
ตัดเลย
ดูครับน้องๆนั่นหล่น เยอะมาก
เนี่ยดูอันนี้ดกเป็น
ตัวนี้ดกมากไม่ต้องว่า ดกไม่ดกดูเอาเองครับน้องๆสีดำๆมันใช่น้องมันนะ
ไม่รู้อะไรกินแล้วแต่ว่า
นี่
เนี่ยขนาดโบแล้วมันยังเข้าไปนะ
ไหนไม่ต้อง
เนี่ยเห็นไหม มันยังเข้าไปกัดได้เลย
เข้าไปกัดเลยดูนี่
เห็นไหม นี่แต่ว่ามันเสีย
โอ้ย เสีย
เอาไปทำไอ้นั้นน้ำหมัก
ดูครับ ถามว่ามีต้นประมาณเกือบ50ต้นนะครับ มีต้นเล็กต้นอะไรด้วยครับแต่ว่าเก็บผลผลิตได้แล้วนี่ประมาณ20กว่าต้น ครับ
ไอ้นู้นก็ขายไปหมดแล้วสับปะรด
สับปะรดก็หมดแล้ว
ฝั่งนู้นก็มีสับปะรดแต่ว่า
พี่ลงหน้าเฟซนะน้องๆดูครับสวยทั้งนั้นเลย
เนี่ยมานี่ด้วยนี่
ใช่ทั้งนั้นครับ
มาดูอันนี้มา
นี่แม่เจออีกแล้วแม่เจอแล้ว
มันหักแล้วทำยังไง นี่นะ นี่เห็นไหม
สวยมาก
สวย
สวยจังเลย โอ้ สุดยอดอะ
นี่ไง เห็นไหม
โอเค ฟับ ดูผิวน้องๆมีแมงด้วยมีแมงด้วย ดูมีแมงในแมงด้วย ไป
เอามาต้นนี้
เรามาดูอีกนี่น้องๆครับ อีกต้น แล้วก็นี่
ต้นหนึ่ง
ข้างหน้าเป็นบ่อน้ำเหมือนเดิมนะครับ ที่พี่มาเล่นเรือตรงนี้นะครับ นี่ครับ สับปะรดก็ขายไปแล้วนะครับ ดูสับปะรด
เหลือนิด
ลูกใหญ่มาก
เหลือนิดเดียว
ดูนะครับเนี่ยง่ายตัดขายไปหมดแล้วครับ
กล้วยหอมก็มีนะคะ
กล้วยหอมก็มีนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอาร์มด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ นั่นน่ะผูกอยู่อันพ่อ <laughs> ถามก่อนแล้วแกไม่ดู แน่อยู่แน่
แม่อยู่แน่ฮะเลยตา
<laughs> ได้แล้วเหรอ
เนี่ยเออนิ่มแต่ว่านะ
นิ่มร้อยเลยกินร้อยชอบลูกนิ่มกินร้อย
เออ ไปเอาถังมา
ไปครับ ไปครับตอนนี้เราก็ เข้ามาในสวนฝรั่งนะฝรั่ง นี่ครับ คือกินน่ะเหลืออยู่แล้วนึกออกไหมกินไม่พอกินไม่หมดอ่ะ เยอะ เยอะมากกินไม่หมดอ่ะถ้าใครอยากซื้ออยากอะไรก็เดี๋ยวพี่จะ หาที่ส่งที่อะไรทางนู้นเลยนะ พี่จะส่งให้แล้วนะจังหวัดอะไรจังหวัดอะไรทีเนี้ย เดี๋ยวรอดูแม่ก่อนแม่ว่าไงแม่ให้ไฟเขียวหรือไฟแดง ต้องถามแม่ก่อนเดี๋ยว
ต้องถามพ่อดู
งบมีมั่งแหละแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะน้องๆนะถ้าน้องๆช่วยกด subscribe ช่วยกดไลค์ช่วยดูคลิปพี่เยอะๆนี่พี่ก็ขอบคุณสาธุมากๆแล้วน้องๆพี่ขอแค่นั้นก็พอ
นี่ดูนี่
ขอให้ดูคลิปเยอะๆ สวยมากอะดูดิ โอเคนี่ต้นนะครับเป็นแถวเลยไป ไม่ต้อง
พีเตอร์มาลูกมา
พีเตอร์มาเร็วครับ
ไปดูสับปะรดดู
นี่นะครับอีกหนึ่ง สอง นี่ครับสับปะรดนี่เริ่มสับปะรดนี้ตัดหมดแล้วนะครับตรงนี้เป็นหมดเลยนะนั่นเห็นยังครับ นี่ฝรั่ง นะครับ มีลูกเนียงด้วยลูกเนียงลูกเนียงต้นลูกเนียงบ้านเรานี่ลูกเนียง ลูกเนียงมันลูกเนียงมัน สับปะรด สับปะรด มีเป็นคลังเลยครับน้องๆ คลังผลไม้ครับ เดี๋ยวก็พี่จะเอาผลไม้แปลกจากเอิร์ธสดชื่นมาหน่อยครับ เดี๋ยวเผื่อเอิร์ธเชิญไปร่วมรายการ บางทีเอิร์ธอยากมาเที่ยวในสวนพี่ พี่เอิร์ธดูด้วยนะครับพี่เอิร์ธสดชื่นนะดูด้วยถ้าเห็นคลิปนี้ มาเที่ยวบ้านผมได้นะครับ ผมรู้ว่าพี่ชอบแบบนี้ธรรมชาติใช่ไหมพี่ ตรงนู้นเลี้ยงกบเลี้ยงปลานิลอะไรแบบนั้นนะ ถ้ายังไงถ้าพี่เอิร์ธดูคลิปนี้ช่วย เข้าไปตอบในเม้นต์ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แม่ ตัดแล้วเลย โอเคนะครับน้องๆวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Armchar Official นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย